สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัยเกื้อทาน รหัส ห้าแปดสามศูนย์หก ครับคำขวัญอำเภอเฝ้าไร่ ห้วยงูน้ำใสผ้าไหม สวยสีคนดีมีน้ำใจครับ ที่ท่องเที่ยวตั้งอยู่ตำบลวังหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย และยังเป็นสถานที่จัดกิจกรรมงานประเพณีต่างๆ เช่น งานลอยกระทง งานแข่งเรือและงานบุญบั้งไฟ กับผมในฐานะเป็นลูกเสือมัคคุเทศก์จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจที่ห้วยงูแห่งนี้กันนะครับ ผมครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐนัยเทพอินทร์รหัส ห้าแปดหนึ่งศูนย์หก วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวในอำเภอเฝ้าไร่ครับ ไปกันเลยครับ นี่คือศาลหลักเมืองของอำเภอเฝ้าไร่ เป็นศาลเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง ของชาวอำเภอเฝ้าไร่ ตั้งอยู่สี่แยกอำเภอเฝ้าไร่ ผู้คนส่วนใหญ่มักมากราบมาไหว้อยู่เป็นประจำถึงแล้วนะครับ ร้านกาแฟแวนแวนขอเชิญเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ เอานมสดครับ ถ้าใครมาที่เที่ยวเฝ้าไร่เชิญแวะดื่มชากาแฟ เครื่องดื่มเย็นๆ ขนมอร่อยๆ มีมุมนั่งพักผ่อนสบายๆ ผ่อนคลายอารมณ์ กับผมในฐานะลูกเสือมัคคุเทศก์ขอเชิญชวนมาดื่มกาแฟที่ร้านแวนแวนครับ
สวัสดีครับ ผมนายพนากรสุพิบาลรหัส ห้าแปดห้าศูนย์สี่ ครับ วัดจันทรังสีวนารามนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนยางหมู่สอง ตำบลนาดี อำเภอฟ้อไร่จังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาต่างๆ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอำเภอฟ้อไร่ ภายในวัดจันทรังสีวนารามนะครับ ยังมีพระอุโบสถซึ่ง สวยงามตระการตา และยังมีสวนไผ่กิมซุง เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตร ให้กับผู้ที่สนใจปลูกไผ่กิมซุง กับผมในฐานะลูกเสือมัคคุเทศก์จึงขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชนทุกท่านเข้ามากราบไหว้บูชาณวัดจันทรังสีวนารามครับ
นายอาทิตย์คุณพลักษ์ลูกเสือมัคคุเทศก์จังหวัดหนองคายนะครับ รหัสประจำตัว ห้าแปดสองศูนย์หกครับ เข้าสู่สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับผมของ ตำบลอุดมพรอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับ ที่วัดป่าปามนะครับผมตั้งอยู่ที่ หมู่สิบเอ็ดบ้านบุรพาตำบลอุดมพรอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับ ที่ตรงนี้นะผมก็คือกุฏิของแม่ชีนะครับ เป็นที่พักที่ ผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ก็สามารถเข้ามาพักได้นะครับ นะครับ ในฐานะลูกเสือมัคคุเทศก์ของตำบลอุดมพรนะครับ อยากจะเรียนเชิญผู้ที่สนใจนะครับ ให้มา ร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดป่าปามผม เชิญทุกท่านสามารถเข้ามา เยี่ยมชมนะครับเข้ามาในวัดได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายวัญชนะกระแสชน รหัส ห้าแปดหกศูนย์สี่ ครับ นี่คือเพื่อนคำคุณสืบสานวัฒนธรรมอีสานครับ ไปต่อครับผมจากเซียวให้มาหนองหลวง และนี่คือที่เสียว ดูเรามีหอกระโดด เสียวไหมล่ะ และดูเรามี สะพานข้ามหนอง อันนี้ก็เสียวเหมือนกัน ผมในฐานะลูกเสือมัคคุเทศก์ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวและมาเสียวด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ